สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาจอผักกาดนะคะ จอผักกาดก็ทำหลายครั้งแล้วนะคะ แต่วันนี้จะมาจออีกครั้งหนึ่งโดยใส่เนื้อหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อหมูนะคะ แล้วก็กะปิ กระเทียม พริกแห้งนะคะ พริกแห้งนี้เราเอาไว้ทอดนะคะ แล้วก็เอาโรยหน้าหรือว่าเอาแกล้มก็ได้นะคะ ก็จะเป็นปลาร้า นี่ก็เป็นผักกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งดอกนะ มะขามเปียก แล้วก็จะเป็นน้ำมันนะคะ เอาไว้เจียวกระเทียมทอดพริกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ตั้งน้ำไว้ให้เขาร้อนนะคะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมนะคะ แกะแล้วก็เอามาโขลกไว้นะคะ โขลกแล้วก็จะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้เจียวนะคะ เจียวโรยหน้าตอนที่แกงเขาสุกแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาใส่เป็นน้ำแกงนะคะ ในน้ำซุป ตอนนี้ก็มาขอแยกก่อนนะคะ แยกส่วนที่เราจะเอาไว้เจียว เอาไว้เจียวโรยหน้าค่ะ ไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นเราก็จะใส่กะปินะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย มีแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะเอากะปิกับเกลือแล้วก็กระเทียมนี่นะคะ เอาลงมาใส่ในน้ำซุปนี้ก่อน แต่ถ้าเป็นที่เราใช้กระดูกหมูนะคะ ซี่โครงหมู เราก็เอามาเคี่ยวก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำล้างครกนะคะ เพราะว่าเราตั้งน้ำไว้ให้เขาร้อนแล้วนะคะ เนี่ย พอใส่เครื่องปรุงพวกนี้ลงไปนะคะ ก็เริ่มจะเดือดแล้ว นี่เป็นเนื้อหมูนะคะ ถ้าเป็นซี่โครงหมูเราต้องเอาไปเคี่ยวก่อนนะคะ แต่นี่เป็นเนื้อนะคะ เราก็ใส่ได้เลยค่ะ ที่ลอยเป็นฝาๆนี่คือกระเทียมนะคะ คือพี่หอมไม่ได้โขลกให้เขาละเอียดนะคะ ตรงนี้ก็กดๆให้หมูเขาจมน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็เคี่ยวเขาสักแป๊บหนึ่งให้เขาสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนึง เคี่ยวหมูให้เขาสุกนะคะ ให้เขาเปื่อยนิดนึง เพราะว่าถ้าเราใส่ มะขามลงไปแล้วนะคะ ทุกอย่างจะหยุดนะ จะหยุด เปื่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นผักก็เหมือนกัน จากนั้นจะมาใส่ปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าเนาะ น้ำปลาร้านัวๆ ปลาร้านี้พี่หอมเอาไข่ปลานะคะ ซื้อไข่ปลา ปลายี่สกค่ะ ที่เขาขายเป็นถุงๆนะ เอามาแล้วก็ เอามาหมักกับปลาร้านี่ค่ะ เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเม็ดเม็ดไข่ปลานะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เลยนะคะ ใส่ผักกวางตุ้งลงไปเลย จอผักกาดเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้ผักกวางตุ้งดอกนะคะ จะนิยมใช้ผักกวางตุ้งที่ดอกนะคะ ตอนนี้เราก็ให้ผักกวางตุ้งกับหมูนะคะ ให้เขาเปื่อยแล้วก็ให้เขาสุกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ เรามาทดสอบดูนะคะ ว่าเขาเปื่อยหรือยังนะคะ สอบนะคะ โดยการบีบค่ะ บีบพอรู้สึกว่าเขาแตกนะคะ เขานิ่มๆแตก นี่น้ำมะขามเปียกนะ เดี๋ยวจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไป สักพักหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนจากเขียวๆได้เป็นเหลืองเลยแหละ น้ำมะขามเปียกนี่ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ ถ้าคนไม่ชอบเปรี้ยวก็ ลดหลั่นไปตามนั้นนะคะ คือ ทำกับข้าวนะคะ ปรุงอาหารก็แล้วแต่รสชาติของคนที่บ้านว่าชอบ รสไหน ชอบเปรี้ยวก็ใส่ให้เปรี้ยวนิดนึง ชอบเค็มก็เค็มตามนั้นนะคะ คือ ไม่ตายตัวนะ ไม่กำหนดว่าจะต้องใส่เท่านั้นเท่านี้ เพราะว่าบางบ้าน กินรสชาติไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ สีเขาก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะ ใส่มะขามเปียกลงไปก็จะให้มะขามเปียกเขาสุกนะคะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ทางทิศเปรี้ยวในใกล้จะได้แล้วนะ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง โอเค จอผักกาดนี่นะ จะมีรสชาติก็คือ เค็มเปรี้ยว อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะหวานด้วย ความหวานจากผักสดๆนะคะ แล้วก็เผ็ดก็เดี๋ยวเราไปทอดพริกใส่อีกทีนะคะ เป็นอันว่าตรงนี้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย อันนี้ก็เดี๋ยวจะปิดไฟเลยนะคะ เห็นไหม พอเราใส่มะขามนะคะ ผักเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ จะเปลี่ยนจากสีเขียวๆเนี่ยจะออกมา เอามาอมเหลืองแล้วนะคะ แกมเหลืองนิดๆ ปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียมทอดพริกกัน ขอทอดพริกก่อนนะคะ พริกแห้งเนี่ย ทอดพริกนี่ก็เปิดไฟเบาๆนะคะ ถ้าเปิดไฟแรงเขาจะ ไหม้ไปก่อนนะคะ ข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุกนะคะ ไม่กรอบนะ จะหอมมากเลย ก็ประมาณนี้นะคะ เราไม่เอาสีเข้มนะคะ ตักขึ้นนะคะ พริกเนี่ย แยกเอาไว้ จากนั้นก็จะมา เจียวกระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราแบ่งไว้อะ ก็เจียวประมาณนี้นะคะ อย่าให้เขา สีเข้มมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะขมจะไม่หอมนะคะ มาตั้งนะคะ หม้อนี้ให้เขาร้อนนะคะ ให้เขาร้อนอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็จะเอานี่ค่ะ กระเทียมเจียวนี่นะคะ ที่เราเจียวร้อนๆเนี่ยค่ะ เอาใส่ลงไป เราก็จะวิทน้ำ นี่ค่ะ ให้มันดังอย่างนี้นะ <laughs> เนี่ย ให้มันดังอย่างนี้เลย แล้วก็ควันจะออกนะคะ เหมือนกับการล้างกระทะเนี่ย กระทะเหล็กนี่นะคะ ใส่เข้าไปเนี่ยจะหอมอร่อยมากเลย เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ จอผักกาด ให้เขาเดือดอีกนิดนึง แล้วก็ บางบ้านเขาจะใส่อย่างนี้นะคะ เนี่ย ถ้าบ้านไหนไม่มีเด็กนะคะ จะใส่ให้มันสวยงามนะคะ ใส่นิดเดียวนะ อย่าไปใส่เยอะ เพราะว่า เดี๋ยวเกิดถ้าเราใส่แล้ว เราทิ้งไว้เนี่ย มันจะนิ่มนะคะ มันจะไม่กรอบ จะไม่หอม จะไม่อร่อย แล้วก็จะเวลาเสิร์ฟเนี่ย เราก็จะเอาใส่ถ้วยไว้อย่างนี้นะคะ ในขันโตกนะ เอาไว้แกล้ม โอเคนะคะ จะปิดไฟละ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ จอผักกาดใส่หมูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ